มาเรียนรู้ เรื่องประเพณีไทยสี่ภาค
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูทัศน์และ
คุณครูมิ้ว
ในช่องครูทัศน์ Channel อีกแล้วค่ะ สำหรับวันนี้เราจะพาเด็กๆไปทำอะไรคะคุณครูมิว
สำหรับวันนี้นะคะเราจะพาเด็กมาเรียนรู้ประเพณีไทยสี่ภาคค่ะ
ก่อนที่จะเข้าไปที่เนื้อหาของประเพณีไทยสี่ภาค วันนี้คุณครูทัศน์และคุณครูมิวก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆอย่าลืมลุกขึ้นมาขยับร่างกายตามคุณครูทัศน์และคุณครูมิวไปด้วยนะคะ เพื่อร่างกายของเราจะได้
แข็งแรงค่ะ
ร่างกายของเราจะได้แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเรามาออกกำลังกายไปพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูทัศน์จะพาเด็กๆทำอะไรคะครูมิว
วันนี้คุณครูจะพาเด็กฟ้อนค่ะฟ้อนรำประกอบเพลงนะคะ
ฟ้อนรำนะคะ มาดูซิว่าเด็กๆจะฟ้อนรำเหมือนคุณครูทัศน์ไหมหรือว่าจะสวยกว่าคุณครูทัศน์อย่าลืมอัดคลิปมาให้ดูด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
เด็กๆออกกำลังกายด้วย การฟ้อนรำแล้ว เดี๋ยวเราไป
ชมคลิป
ชมคลิป
ประเพณีไทยสี่ภาคกันเลยค่ะว่า
พร้อมๆกันเลยค่ะ
มีอะไรบ้างไปเลย
ประเพณีบุญบั้งไฟ
บุญบั้งไฟเป็นประเพณีขอฝนหนึ่งในประเพณีฮิต12 เดือนของชาวอีสาน จะทำกันในเดือน 6 ราวเดือนพฤษภาคมหรือมิถุนายนของทุกปี อันเป็นช่วงฤดูฝนเข้าสู่การทำนา ตกกล้า หว่านไถ อีกทั้งยังเป็นการบูชาพญาแถนขอให้ฝนตกตามฤดูกาล โดยมีความเชื่อว่า เมื่อจัดงานนี้แล้ว เทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จะดลบันดาลให้ฝนตกตามฤดูกาล ทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ ประเพณีบุญบั้งไฟชาวอีสานจะเรียกว่าบุญเดือนหก เป็นประเพณีเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ และเป็นประเพณีความเชื่อของประชาชนที่มีมานับหลายชั่วอายุคน ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่าบุญบั้งไฟเป็นสิ่งที่แสดงถึงความสมัครสมานสามัคคีของชุมชนและชาวคุ้ม ที่จะร่วมกันบูชาสักการะพญาแถน พระเจ้าผู้ก่อกำเนิดเผ่าพันธุ์และบันดาลน้ำฝนแก่โลกมนุษย์ในอดีตกาล ประเพณีสู่ขวัญข้าว ประเพณีสู่ขวัญข้าวกระทำในวันขึ้น3 ค่ำเดือน3เพื่อเรียกขวัญพระแม่โพสพที่ตกหล่นตามท้องนาขึ้นสู่ยุ้งฉาง บูชาพระแม่โพสพป้องกันศัตรูพืชและสัตว์ทำลาย เพื่อให้ได้ผลผลิตมากมายในปีต่อไป โดยทั่วไปชาวนาต่างก็ทำพิธีโดยให้เจ้าของนาฝ่ายหญิงเป็นผู้ทำพิธีตอนเช้าตรู่ โดยการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะแตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่นนำสิ่งของเหล่านั้นห่อด้วยผ้าขาวใส่กระบุงและเดินตามท้องนา เจตนาเพื่อเรียกพระแม่โพสพ ต่อไปนี้คือเครื่องเซ่นไหว้โดยทั่วไปที่จะต้องมีในพิธีสู่ขวัญข้าว ขนมแดง ขนมโค ถั่วแปบ ไข่ต้ม ข้าวเหนียวหรือข้าวสวย ผ้าขาวและกล้วยเป็นต้น ประเพณีสู่ขวัญข้าวมีเพื่อการบำรุงขวัญและความเชื่อของชาวนา รวมถึงการแสดงความกตัญญูต่อพระแม่โพสพ เพื่อดลบันดาลให้ข้าวในปีต่อไปได้ผลผลิตดียิ่งขึ้น
ประเพณีชักพระ
ประเพณีชักพระเป็นประเพณีท้องถิ่นของภาคใต้ และเป็นประเพณีทำบุญในวันออกพรรษา ซึ่งตรงกับวันแรม1 ค่ำเดือน 11 เชื่อกันว่า เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปจำพรรษาณชั้นดาวดึงส์เพื่อโปรดพระมารดา เมื่อครบพรรษาจึงเสด็จมายังโลก พุทธศาสนิกชนจึงมารอรับเสด็จแล้วอัญเชิญขึ้นประทับบนบุษบกแล้วแห่ไปรอบเมือง ในพิธีลากพระ เมื่อถึงเช้าตรู่ของวันแรม1 ค่ำเดือน 11 ประชาชนจะอาราธนาพระพุทธรูปขึ้นประดิษฐานบนเรือพนมพระและนิมนต์พระภิกษุขึ้นนั่งประจำเรือพระพร้อมทั้งอุบาสกและศิษย์วัดที่ติดตาม เครื่องประโคมมีโคน ฆ้อง ฉิ่ง ฉาบ โหม่ง และจะมีชาวบ้านช่วยกันลาก ในการลากพระจะต้องอาศัยคนลากจำนวนมาก จึงต้องมีเชือกสองเส้น โดยเส้นหนึ่งสำหรับผู้หญิง และอีกเส้นหนึ่งสำหรับผู้ชาย จะมีการโห่ร้องและหยอกล้อกันไปตลอดเส้นทางที่เรือพระผ่าน
จ้าละพ่อ จ้าละพ่อ
ประเพณียี่เป็ง
ประเพณียี่เป็งจะเริ่มตั้งแต่วันขึ้น 13 ค่ำเดือน 2 ถึงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 2 โดยระหว่างนี้จะเห็นภาพโคมนับร้อยดวงที่ลอยส่องสว่างเจิดจ้าอยู่บนท้องฟ้า โดยเชื่อกันว่าเปลวไฟในโคมเป็นสัญลักษณ์ของความรู้ และแสงสว่างที่ได้รับจากโคม จะส่งผลให้ดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้อง เพื่อบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีบนสรวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ วัฒนธรรมและประเพณีไทยอยู่คู่กับคนไทยและสังคมมาอย่างยาวนาน การรับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามา หากนำมาประยุกต์ใช้ให้ได้อย่างเหมาะสมแล้ว จะเกิดการนำมาซึ่งชื่อเสียงและรายได้ของประเทศ
และนี่ก็คือประเพณีของแต่ละภาค ที่ได้นำมาให้ดูกันในวันนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ประเพณีของแต่ละภาคไปแล้ว ต่อไปเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันต่อเลยค่ะ
Tradition. Tradition.
ประเพณี
Region. Region.
ภูมิภาค
Continue. Continue.
สืบสาน
แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ